ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับว่านดั้มซิ่ง อันนี้มาเยี่ยมเยียนทีมงานพี่ม่องอีกแล้ว <laughs> ไอ้นี่ครับ ไปไหนล่ะ คือว่าหันมาเมืองกันแน่เลยนี่ ครับ <laughs> โอ้ดินทรายสวยมากครับ60โทมัสรุ่น3ตักลิ้นดินเร็วมาก ลิ้นกับพันกันละไฟวะเนี่ย รถวิ่งด้วยกัน3คันครับทีมงานนี้ มีอยู่3คัน เสียงนิ่มมากโอ้คันนี้ชอบใจขนาด ถ้าบุงกีเท่ากับรถเสียอุ้ยได้โว้สุดยอดเลยล่ะค่าเดียวเตรียมซ้ำ120ตักคนน่ะ เร็วค่ะคันนี้ บ่โหลดบ่หยังพร้อม จะเกี่ยวอะไร เดี๋ยวเกี่ยวแล้ว เออ ลงใส่ครับ
โอ้ย ไม่ร้อนเลยแม่
เอาย้ำออกผมต้องออกจังไหนบ่เนี่ย ผมออกทางไหนบ่เนี่ย
ออกดีแล้ว
ออกน้ำถนนคอนกรีตนี่ไปเล่นบ่ มันจะไปออกบ้านหัวไฟบ่
ไม่ออกบ้านน้องไปดิมันบอกไปไหนล่ะ
ออกเขาเมืองไหม แล่นเขาเมืองไหม
บ้านน้องไป
แม่น มันจะออกไปนี่นะครับ บักลาหน่อยไปทางไหนบักลาหน่อยมือเนี่ย เอา นี่ครับ พี่ม่องคนขับ <laughs> คนขับรถดำมาขับแมคโครพี่ม่อง <laughs> ทีมงานเล็กๆครับ แต่ทำงานเป็นคุณภาพ บาย โอ้ ตกหลุมว่าตีนขึ้นทอขึ้นดังแห้งเนี่ย <laughs> ตีนเหยียบคันเร่งทอขึ้นดังแห้งแท้มึงปีอะไร มาแล้วไปแล้ว โอ้โห ทอลั่นๆกับตันเลยเฮ็บ นี่ก็ รถป่าแดงครับ175แรง175 175 175แต่มายกวางใน ล่างของ115ตัวเล็กหัวใจใหญ่ โอ้ยมาเรานี่ใส่นาเลนแล้วตัวนี้ โอ้ มาป๋าแจ้งรถโก้ใช่ปะใส่นาเลนใช่ปะ จานเซ็ตโอ้ โอ้ ได้หน้าเลดสวยแท้ ก็ได้หน้าเลดงามเลยเนี่ยนะ <laughs> เงาตาแตก คันนี้เป็นรถพี่ม่องเองครับนี่ น้องนโม ผู้ใดขับน้อนี่ห่วย คือทีรีมันสิมาตำกันได้ทีเดียวนี่ ผู้ใดขับเหมือนกันน่ะ ผู้ใดขับคือกวนเลยเนี่ย
ครับ
เอาโอ้
โอ้ในมองกลับกันพุ่น
ว่าแมนว่าแมนอันนั้นว่าแมนอันยังก่อนน้องยังก่อน
ฮะ ตรงไหน
ผู้ใดก่อนบักหลาหน่อยไหม
โอ้ออโต้
อ่า
โตไปโรงเรียนครับ
โอ้ไปโรงเรียน
ว่าซื้อดินทำไมนี่
<laughs> มาซื้อดินครับ
ตรงไหนครับ
ลงหาแยกครับ เดี๋ยวแล้วไอ้
ไอ้เจ็ดแปดเดียวเลยครับ
โอ้
คู่แกงน้ำวะ
ฮะ
เด็ดคู่แกงน้ำวะ
เรียนผู้แจ้งเนี่ย <laughs> อ๋อพี่มองขับคันนั้นโอ้ หม้อใหญ่สองหม้อ อันบักไก่ตัวปลาเนี่ยปลาแดงนะ โอ้เคยคิดว่าแล้วเราเป็นผู้ใด บัดได้แท้เราต้องเป็นผู้บอกทางข่อยมาเนี่ย <laughs> โอ้ อืม โอ้บัดได้แท้ผมจำเจ้าได้แล้วบัดนี้เจ้าเป็นผู้บอกทางข่อยมาว่าหันเนี่ย บาย <laughs> ฝาแดงฝาแดง175ครับ6 PG โอ้โหโห คันนี้ยังเป็นหัวใจเดิมครับ เป็น115อยู่ ไปแล้ว โคมัตสุ งานดีครับโคมัตสุ ไม่มีเสียงโหลดเสียงอะไรเลย เครื่องไม่อื้อไม่อะไร เครื่องก็เร่งธรรมดาปกติ ผิดแค่อย่างเดียวคือสลักบุ้งกี๋หลวมครับ ถ้ามันไม่หลวมมันจะนิ่มกว่านี้ ขนาดนี้ยังขนาดนี้แล้วก็ยังนิ่มอยู่ ถ้าสลักบุ้งกี๋ใหม่นี่นิ่มกว่านี้ ชัวร์ <laughs> รอบหน้าฝีมือมาก เสมอกันเป๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ